ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันในรัฐบาลไทยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำ เด่น 2 ตัวบนล่างนะครับ เด่น 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็หลังจากหลุดไปงวดหนึ่งนะครับงวดที่แล้วก็กลับมาเดินต่อนะครับกลับมาเดินต่อสำหรับสูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วแอดก็ไม่แน่ใจนะว่าแอดได้ลงให้หรือเปล่านะครับ ก็มันดูก่อนดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็เดินดีนะครับเข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 งวดนะครับหลุดแค่2งวดเนาะ หลุดแค่2งวดนะครับ ก็หลุดงวดที่ออก9 3 9 2 0 6นะครับแล้วก็งวดที่ออก8 6 5 6 3นะครับ ก็หลุดแค่2งวดนะครับหลุดแค่2งวด แอดก็จะทำให้ย้อนหลังให้ดูแค่3งวดนะครับ3งวดเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แต่ว่าเข้าก่อนหน้านั้นมา9งวดนะครับก็หลุด2งวดเนาะสำหรับสูตรนี้ เดินดีนะครับเดินดี ก็เป็นสูตรที่แอดใช้จริงนะครับถ้าใครติดตามช่องก็น่าจะเห็นเนาะ16/9/68 นะ บนล่างบนล่าง บนล่าง เรามาเริ่มต้นงวดที่ออก 85250 นะครับ 85250 เนาะ ก็ สูตรแรกนะครับ สูตรแรกทำได้4กับ2เนาะ สูตรที่1นะครับทำได้4กับ2นะครับ ก็สูตรที่2นะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ ก็มาจับคู่กันนะครับ 4 1 4 2 4 3นะครับ 4 4นะครับ 4 5นะครับ 4 6นะครับ 2 1นะครับ 2 2นะครับ 2 3นะครับ 2 4นะครับ 2 5นะครับ แล้วก็2 6นะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ ออกเนาะ 3 5 2 5 0นะครับ ก็เข้าไปที่52เนาะ เข้าไปที่ตำแหน่ง บนนะครับบน ก็มาดูงวดที่2นะครับงวดที่2สูตรที่1นะครับทำได้2กับ5เนาะ สูตรที่2นะครับ ได้2 3 4แล้วก็1นะครับ ก็มาจับคู่กันนะครับ2 2นะครับ 2 3นะครับ 2 4นะครับแล้วก็2 1นะครับ 5 2นะครับ 5 3นะครับ 5 4นะครับ 5 1นะครับ มาดูผลที่ออกนะครับ8 6 5นะครับ 6 3นะครับก็แต้มเดียวเนาะ6 5 3นะครับออก6 3ก็ผิด2งวดครับงวดนี้งวดหนึ่งเนาะ หลุดเราก็ว่าหลุดนะครับงวดนี้หลุดเนาะ นี่เข้าเนาะ ทำไมมาเมคหลังหวยออกนะครับสำหรับช่องนี้เนาะ ก็ติดตามดูกันได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อก็แคปไปดูก่อนก็ได้นะครับ สูตรที่1นะครับ5กับ6นะครับ ก็สูตรที่2นะครับ 7 8 9 4 5 6นะครับ ก็มาจับคู่เนาะ57 58 59 54 55 56นะครับ67นะครับ68นะครับ69นะครับ64นะครับ65นะครับ ก็66นะครับ ก็งวดนี้กินเต็มนะครับ2ต่อเนาะ3 5 6ข้างล่าง3 1นะครับ ก็กิน2ต่อนะครับ กิน2ต่อ ก็หลุดแค่2งวดนะครับหลุดงวดนี้กับงวด นู้นนะครับ ก็มาดูงวดที่จะถึงนี้กันเลยเนาะเดี๋ยวเวลามันจะเนิ่นนานนะ ดูสูตรที่1นะครับ ได้6กับ5นะครับ ก็สูตรที่2นะครับสูตรที่2ได้7 8 9 5 6ก็มาจับคู่กันนะครับ7นะครับ8นะครับ6 9นะครับ6 5นะครับ6 6นะครับ แล้วก็57นะครับ58นะครับ59นะครับ55นะครับ56นะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ รอผลออกนะครับงวดประจำวันที่16นะครับ16 9 68นะครับ ลงให้ 12/9/68 นะครับ ก็เดี๋ยวว่าแม่นหลังหวยออกเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝาก FC เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ เวลาแอดลงคลิปก็จะได้เห็นนะครับใครสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกช่องก็กดเข้าไปได้นะครับหน้าช่องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ